สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางวิชุดาสารีอินทร์ ผู้จัดทำนวัตกรรม บทเรียนยุวกาชาดออนไลน์ โดยโปรแกรม Google Sites สำหรับสมาชิกยุวกาชาดระดับหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนพุทธิโสพล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งค่ะ นวัตกรรมถือเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาการศึกษา ครูทุกคนต้องมีนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของตนเอง วันนี้ดิฉันขอพาทุกท่านเข้ารับชมและรับฟังการรายงานนวัตกรรม บทเรียนยุวกาชาดออนไลน์ โดยโปรแกรม Google Sites ไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ นวัตกรรมการศึกษา บทเรียนยุวกาชาดออนไลน์ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่มีการแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง และเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติหรือออนไซต์ได้ โรงเรียนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับตัว และออกแบบการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ดังกล่าว รวมทั้งวางแผนรับมือกับภาวะหยุดชะงักทางการศึกษา ให้เป็นวิถีแบบใหม่หรือ New Normal เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนดำเนินต่อไปตามปกติ โรงเรียนได้ปฏิบัติตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้าจึงเกิดแรงบันดาลใจในการจัดทำและพัฒนานวัตกรรมการศึกษา บทเรียนยุวกาชาดออนไลน์ สำหรับสมาชิกยุวกาชาดระดับหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนพุทธิโสพล อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นวัตกรรมการศึกษาบทเรียนยุวกาชาดออนไลน์ โดยโปรแกรม Google Sites เป็นบทเรียนออนไลน์ที่จัดทำขึ้น ในโปรแกรมของ Google ที่ให้บริการสร้างเว็บไซต์ฟรี สามารถสร้างเว็บไซต์ได้ง่าย ปรับแต่งรูปลักษณ์ได้อย่างอิสระ และสามารถรวบรวมความหลากหลายของข้อมูลไว้ในที่เดียวกัน เช่น วิดีโอ ปฏิทิน เอกสารอื่นๆ ถือได้ว่าโปรแกรมดังกล่าว ช่วยอำนวยความสะดวกอย่างมาก ในการรวบรวม จัดเก็บสื่อการเรียนการสอน และเผยแพร่กิจกรรมการเรียนการสอนของครู ทั้งยังง่ายและสะดวกต่อการเข้าถึง ในทุกที่ ทุกเวลา และในอุปกรณ์หลากหลายรูปแบบ โดยครูผู้สอนสามารถจัดหมู่บทเรียน สื่อการเรียนการสอน และแบบฝึกหัดที่ง่ายต่อการค้นหา ตลอดจนข่าวสาร สาระความรู้ต่างๆ ที่มีความน่าสนใจ เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สามารถพัฒนาต่อยอดความรู้ และทักษะการจัดการเรียนรู้ทั้งผู้เรียนและผู้สอน นวัตกรรมบทเรียนยุวกาชาดออนไลน์สำหรับสมาชิกยุวกาชาดระดับหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนพุทธิโสพล อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ มีวัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรม หนึ่ง เพื่อแก้ปัญหาอันเนื่องมาจากการหยุดเรียนด้วยเหตุพิเศษ การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยบทเรียนยุวกาชาดออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Google Sites สอง เพื่อต่อยอดพัฒนาสื่อที่เป็นแหล่งเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมยุวกาชาดให้มีความหลากหลาย ขอบเขตการศึกษานวัตกรรม บทเรียนยุวกาชาดออนไลน์สำหรับสมาชิกยุวกาชาดระดับหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนพุทธิโสพล อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ด้านเนื้อหา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนยุวกาชาดระดับหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวนสิบเรื่อง หนึ่ง ประวัติยุวกาชาด สอง การทำความเคารพ สาม การทำความเคารพ เพลงขอบคุณ สี่ เครื่องหมายกาชาด ห้า คำปฏิญาณตนยุวกาชาด หก การผูกผ้าพันคอยุวกาชาด เจ็ด เครื่องแบบยุวกาชาดระดับหนึ่ง แปด บทบาทและภารกิจของยุวกาชาด เก้า การเสริมสร้างสุขภาพส่วนบุคคล สิบ การบำเพ็ญประโยชน์ ด้านกลุ่มเป้าหมาย คือสมาชิกยุวกาชาดระดับหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนพุทธิโสพล จำนวน แปดสิบสี่ คน ด้านระยะเวลา ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรอบแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรม ข้าพเจ้าได้ศึกษาหลักการและทฤษฎีที่จะนำมาเป็นแนวทางในการจัดทำและพัฒนานวัตกรรม โดยอาศัยหลักการของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทิศนา เขมมณี ขั้นตอนวิธีการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรม การออกแบบนวัตกรรมด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ P Plan วางแผนตรวจสอบ วิเคราะห์ปัญหาการเรียนยุวกาชาด ศึกษาเนื้อหาสาระและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง D Do จัดทำแผนการเรียนรู้ ออกแบบนวัตกรรมผ่านโปรแกรม PowerPoint สร้างนวัตกรรม จัดทำแบบทดสอบ จัดทำแบบประเมิน การหาประสิทธิภาพสำหรับผู้เชี่ยวชาญ C Check นำนวัตกรรมให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบและหาประสิทธิภาพ A Act นำข้อเสนอแนะที่ต้องปรับปรุงแก้ไขมาพัฒนาก่อนนำไปใช้กับกลุ่มเป้าหมาย การสร้างนวัตกรรม บทเรียนยุวกาชาดออนไลน์ด้วยโปรแกรม Google Sites ข้าพเจ้าได้เข้าไปที่ Google Drive โดยการลงชื่อบัญชี Google ของตัวเองให้เรียบร้อย คลิกที่แถบเมนูเครื่องหมายบวก แล้วเลือกเพิ่มเติม Google Sites หน้า Google Sites จะปรากฏให้ออกแบบห้องเรียน ที่เราสามารถสร้างห้องเรียนออนไลน์ได้ โดยการออกแบบของเราเอง ซึ่งข้าพเจ้าได้จัดเตรียมสื่อการเรียนการสอน คลิปวิดีโอออนไลน์ เพื่อนำมาจัดทำนวัตกรรมการศึกษา บทเรียนยุวกาชาดออนไลน์โดยโปรแกรม Google Sites ที่ผลิตการเรียนการสอน โดยใช้โปรแกรมที่หลากหลาย เช่น สื่อจาก YouTube การทำใบงานจาก Live Worksheet การสร้างเกมการศึกษาด้วย Word การจัดทำสื่อการเรียนการสอนด้วยโปรแกรม PowerPoint การสร้างคลิปการสอนด้วยการอัดหน้าจอ และการนำคลิปลงสู่ YouTube เมื่อได้สื่อการเรียนการสอนแล้วนำมาไว้ในโปรแกรม Google Sites เพื่อให้นักเรียนเข้าเรียนด้วยโปรแกรม Google Sites โดยส่งลิงก์หรือ คิว อาร์ Code การเข้าเรียนให้กับนักเรียนทางไลน์ห้องเรียน การหาประสิทธิภาพของนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้หาประสิทธิภาพของนวัตกรรม โดยให้ผู้เชี่ยวชาญลงความเห็นต่อนวัตกรรม เรื่องนวัตกรรมการศึกษาบทเรียนยุวกาชาดออนไลน์ โดยโปรแกรม Google Sites สำหรับสมาชิกยุวกาชาดระดับหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนพุทธิโสพล ว่าเหมาะสมตามวัตถุประสงค์ของการทำนวัตกรรมการศึกษา และสอดคล้องตามแผนการจัดการเรียนรู้ จากการที่ผู้เชี่ยวชาญทั้งสามท่านได้ข้อสรุปดังนี้ จากตารางแสดงผลการประเมินนวัตกรรม เรื่องนวัตกรรมการศึกษาบทเรียนยุวกาชาดออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Google Sites สำหรับสมาชิกยุวกาชาดระดับหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนพุทธิโสพล ทุกข้อมีค่า ไอ โอ ซี ศูนย์จุดหกเจ็ด ขึ้นไป อันหมายถึงผู้เชี่ยวชาญมีความเห็นตรงกันว่า นวัตกรรมการศึกษาเรื่องนี้มีความเหมาะสม ทั้งในด้านเนื้อหา และรูปแบบที่มีความถูกต้อง เที่ยงตรง และครอบคลุมวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ สามารถนำไปใช้ได้ การปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้แก้ไขปัญหา ในทุกวันฝ่ายบริหารจะเข้าไปกำกับติดตาม อำนวยความสะดวกแก้ไขปัญหา นิเทศการเรียนการสอนออนไลน์ ให้ขวัญกำลังใจแก่ครูและบุคลากร ในการทำงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ ตามนโยบายจากหน่วยงานต้นสังกัดโดยในสายชั้นจะมีการ พี แอล ซี ปัญหาร่วมกัน ว่าในแต่ละวันเกิดปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งคณะครูในสายชั้นจะร่วมมือกันแก้ปัญหา และให้ข้อเสนอแนะ การนำนวัตกรรมไปใช้ในการพัฒนา แก้ปัญหา ข้าพเจ้าได้นำนวัตกรรมไปใช้ในการพัฒนา แก้ปัญหากับสมาชิกยุวกาชาดระดับหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เพื่อแก้ปัญหาอันเนื่องมาจากการหยุดเรียนด้วยเหตุพิเศษ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยบทเรียนออนไลน์ ยุวกาชาด ซึ่งได้ให้ คิว อาร์ Code หรือ ยู อาร์ แอล ของโปรแกรม Google Site ผ่านไลน์ครูประจำชั้น และครูประจำชั้นส่งไปยังไลน์กลุ่มของห้องเรียนตนเอง ในชั่วโมงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมยุวกาชาด ทำให้นักเรียนได้เรียนครบตามหลักสูตรแกนกลาง ขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผลการใช้นวัตกรรม
จากคลิปเพลงสวัสดียุวกาชาด สนุกสนาน มีความเข้าใจ เกี่ยวกับ การทำความเคารพของยุวกาชาดสุขใจที่ได้มาพบหน้า พวกเรายุวกาชาดไทย สวัสดีสวัสดีมีชัย สดชื่นแจ่มใส สวัสดีสวัสดี
จากที่ได้ดูคลิปแล้วทำให้ได้ความรู้และรู้จักกฎระเบียบวินัยมากขึ้นและสามารถนำไปช่วยเหลือคนอื่นได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผลการดำเนินการตามวัตถุประสงค์ปรากฏดังนี้ วัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งเพื่อแก้ปัญหาอันเนื่องมาจากการหยุดเรียนด้วยเหตุพิเศษการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยบทเรียนออนไลน์ยุวกาชาดโดยโปรแกรม Google Sites ข้าพเจ้ามุ่งจะแก้ปัญหาอันเนื่องมาจากการหยุดเรียนด้วยเหตุพิเศษนี้ทำให้สมาชิกยุวกาชาดระดับหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งสามารถเข้าเรียนได้ครบตามหลักสูตรขั้นพื้นฐานทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้จากการเช็คชื่อการเข้าเรียนในแต่ละห้องเรียนของสายชั้นวัตถุประสงค์ข้อที่สองการต่อยอดเพื่อพัฒนาสื่อที่เป็นแหล่งเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมยุวกาชาดให้มีความหลากหลายโปรแกรม Google Sites เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมยุวกาชาดระดับหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งแบบออนไลน์เพื่อสร้างห้องเรียนออนไลน์ให้สามารถเข้าได้ถึงนักเรียนทุกคนนักเรียนได้เรียนครบตามหลักสูตรขั้นพื้นฐานทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้สรุปผลการใช้นวัตกรรมการใช้นวัตกรรมการศึกษาบทเรียนยุวกาชาดออนไลน์โดยโปรแกรม Google Sites สำหรับสมาชิกยุวกาชาดระดับหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนพุทธิโสพลอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทุกฝ่ายร่วมกันทั้งต่อผู้บริหารผู้เรียนผู้สอนและผู้ปกครองการอภิปรายผล ข้าพเจ้าได้นำนวัตกรรมการศึกษาบทเรียนยุวกาชาดออนไลน์โดยโปรแกรม Google Sites สำหรับสมาชิกยุวกาชาดระดับหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนพุทธิโสพลอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ผลที่เกิดขึ้นพบว่าสมาชิกยุวกาชาดระดับหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนพุทธิโสพลอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ให้ความร่วมมือในการเรียนเป็นอย่างดีและสนุกสนานในการเรียนรู้เกิดทักษะกระบวนการคิดด้วยการลงมือปฏิบัติด้วยตนเองผ่านการเรียนรู้จากคลิปวิดีโอและทำแบบทดสอบท้ายกิจกรรมจากใบงาน Live Worksheet ที่ทำแล้วสามารถทราบผลการประเมินด้วยตนเองทันที
เนื้อหาบทเรียนยุวกาชาดวันนี้ สอนให้เรารู้ว่าการโอบอ้อมอารี การช่วยเหลือเผื่อแผ่เพื่อนๆและทุกคนเป็นสิ่งที่ดี ขอบคุณค่ะ
ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม นวัตกรรมการศึกษาบทเรียนยุวกาชาดออนไลน์โดยโปรแกรม Google Sites สำหรับสมาชิกยุวกาชาดระดับหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนพุทธิโสพลอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ควรเพิ่มกลุ่มกิจกรรมและเนื้อหากิจกรรมให้มากขึ้นเพื่อให้สมาชิกยุวกาชาดได้รับความรู้เกี่ยวกับยุวกาชาดมากขึ้น ผลกระทบ outcome ของการนำนวัตกรรมไปใช้ นวัตกรรมการศึกษาบทเรียนยุวกาชาดออนไลน์โดยโปรแกรม Google Sites พัฒนาขึ้นอย่างเป็นระบบ ซึ่งลักษณะเด่นของนวัตกรรมนี้คือ นักเรียนได้เรียนรู้ตลอดเวลาบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ส่งผลให้นักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ใฝ่เรียนใฝ่รู้ตลอดเวลาอย่างยั่งยืน การเผยแพร่นวัตกรรม นวัตกรรมการศึกษาบทเรียนยุวกาชาดออนไลน์โดยโปรแกรม Google Sites ข้าพเจ้าได้รับการเผยแพร่ต่อสาธารณชน ตรงกับสภาพการ เงื่อนไข ข้อจำกัดของการจัดการเรียนการสอนที่มีความแตกต่างระหว่างบุคคล แม้อยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา เพื่อให้โรงเรียนมีความก้าวหน้า พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง อีกทั้งครูผู้สอนทุกคนมีแนวทางในการใช้นวัตกรรม และเกิดการเรียนรู้ร่วมกันทั้งโรงเรียน ทำให้เกิดการแบ่งปัน ช่วยเหลือกันในเรื่องเทคโนโลยีการศึกษา สามารถนำมาเป็นแบบอย่างในการพัฒนาการศึกษาได้ โดยได้เผยแพร่นวัตกรรมทาง ไลน์ Facebook YouTube คิว อาร์ Code ลิงก์เว็บไซต์ Google Sites เป็นต้น นวัตกรรมการศึกษาบทเรียนยุวกาชาดออนไลน์โดยโปรแกรม Google Sites สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สมาชิกยุวกาชาดระดับหนึ่งโรงเรียนพุทธิโสพล อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ในการประกวดนวัตกรรมทางการศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ในงาน หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม หนึ่งครู หนึ่งนวัตกรรม ของโรงเรียนพุทธิโสพล สำนักงานการศึกษาเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง